บอสบิ๊กเห็นใจน้องพู่กันพร้อมสนับสนุน ล่าสุดน้องพู่กันติดต่อบอสบิ๊กแล้ว ชาวเน็ตเชียร์คว้าโอกาสสร้างตัวเองให้เข้มแข็ง
สวัสดีค่ะพี่น้อง ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องอุ้มยอดรักชาแนลค่ะ มื้อนี้อุ้มกะสิมีเรื่องราวข่าวสารมาอัปเดตให้พี่น้องได้ฟังกันคือเก่าค่ะพี่น้อง ล่าสุดค่ะ พี่น้องได้ฟังบ่ค่ะ โหนกระแสนะคะเมื่อวานนี้ค่ะ น้องภูกันกับน้องปอนะคะ เมื่อวานนี้น้องแมงปอกับน้องภูกันออกโหนกระแสค่ะทุกคนในเรื่องของความรักนะคะ ซึ่งน้องแมงปอเนี่ยกับน้องภูกันนะคะ ตกลงปรงใจว่าจะแต่งงานกัน แต่ด้วยปัญหาหลายสิ่งหลายอย่างจนต้องทำให้งานแต่งงานยกเลิกนะคะ จนต้องคุณหนุ่มกรรชัยเนี่ยต้องเชิญทั้งสองท่านนะคะ ทั้งคุณใบปอกับคุณแม่และน้องภูกันกับคุณพ่อมาออกรายการโหนกระแสนะคะทุกคน เชื่อว่าหลายๆคนคงได้ฟังกันแล้วเนาะ แล้วล่าสุดนะคะ ทางบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ของเราค่ะ ได้เห็นคลิปของน้องภูกันกับน้องแมงปอค่ะ ก็เลยโพสต์ลงในเพจค่ายโตเกียวมิวสิกค่ะทุกคน โพสต์ข้อความบอกว่าบอสบิ๊กเห็นใจน้องพร้อมสนับสนุน บอกน้องติดต่อมาหาทางค่ายได้ครับ และล่าสุดทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็โพสต์ลงใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวที่ติวุฒิวารุณค่ะ บอกว่าน้องโทรมาหาบอสบิ๊กแล้วครับ แล้วก็ชูสองนิ้วแล้วก็รูปหัวใจนะคะ ซึ่งทางรายการโหนกระแสก็ออกมาโพสต์บอกว่าอย่างนี้ค่ะทุกคน ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์โตเกียวมิวสิกพร้อมสนับสนุนน้องภูกัน ชาวเน็ตเชียร์คว้าโอกาสสร้างตัวเองให้เข้มแข็ง แล้วกลับไปตามหาหัวใจ แล้วชาวเน็ตก็แห่ให้กำลังใจนะคะ น้องภูกันรัวๆเลยค่ะ หลังจากที่ทางค่ายโตเกียวมิวสิกโพสต์ลงอย่างนี้นะคะทุกคน พร้อมลงคลิปที่น้องภูกันร้องเพลงด้วยค่ะ ซึ่งน้องภูกันมีความสามารถทางด้านร้องเพลงแล้วก็ดีดกีตาร์เป็นด้วยทุกคนเล่นกีตาร์ร้องเพลงไปด้วย เพราะไม่เพราะมวลบ่มวลจังไดไปชมคลิปพร้อมกันเลยค่ะ
ดูแววตาก็รู้เธอมีอะไร แต่ฉันคงไม่อ่านใจ ให้มันเป็นเหมือนเดิม เป็นแววตาที่ฉันเคยสัมผัส แต่ฉันคงไม่อาจท ให้มันเป็นเหมือนเดิม เราทั้งสองจากกันในวันที่ต้องลา เมื่อชีวิตเดินมาถึงปลายทางสุดท้าย ต่างคนต่างเสียใจ เมื่อเราต้องไกลกัน จากวันนั้นวันนี้ฉันคงไม่อาจลืม ได้แต่นึกถึงอดีตที่ฉันเคยมีเธออยู่แต่ ก็ รู้เธอคงไม่ย้อนมามีแค่ฉัน ที่นึกถึงอดีต และเสียน้ำตาให้กับมัน เพราะฉันไม่เคยจะลืมมันได้เลย
ค่ะทุกคนได้รับชมรับฟังคลิปของน้องภูกันแล้วเนาะน้องเป็นอีกหนึ่งคนค่ะที่มีเสียงไพเราะมากนะคะต้องขอขอบคุณบอสบิ๊กนะคะที่ให้โอกาสน้องเนาะแล้วเรามาฟังคอมเมนต์กันค่ะหลังจากที่ค่ายโตเกียวโพสต์นะคะพร้อมคลิปของน้องชาวเน็ตและ เอฟ ซี เข้ามาคอมเมนต์ว่าอย่างไรบ้างไปฟังกันเลยค่ะ ชาวเน็ตบอกว่านะคะค่ายเพลงมีผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เป็นผู้บริหารรุ่นใหม่กล้าคิดกล้าทำมีผลงานหลากหลายชัดเจนจริงใจสร้างรายได้ต่อเนื่องเปิดโอกาสให้คนรุ่นใหม่แสดงความสามารถดึงศักยภาพออกมาทุกแนวเพลงขอให้ผู้ใหญ่บ้าน และทีมงานรักษาความดีไว้กิจการทุกอย่างจะประสบผลสำเร็จราบรื่นรุ่งเรืองทรัพย์เข้ารัวๆปังๆค่ะ ไม่ผิดหวังเลยจริงๆที่รักและติดตามผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นอกจากเป็นผู้รับแล้วยังเป็นผู้ให้ให้โอกาสเพื่อต่อยอดต้นทุนของอนาคต เมื่อดังแล้วมีฐาน เอฟ ซี ก็อย่าลืมที่มาของตัวเองถ้าบอสไม่เปิดโอกาสให้ไม่ให้แสงเปิดตัวเอง เอฟ ซี จะรู้จักไหมคนที่ไม่ลืมบุญคุณมีแต่เจริญทั้งนั้น แฮชแท็ก เมื่อวานดูน้องภูกันมาโหนกระแสชีวิตน้องน่าเห็นใจและได้รับคำชมจากพี่หนุ่มกรรชัยว่าน้องเป็นคนซื่อและเป็นคนดีคนหนึ่งแน่นอนอนาคตน้องคงอนาคตน้อง คงได้เป็นพ่อพิมพ์ของชาติเพราะน้องศึกษาสายอาชีพครูตั้งหลักเก็บเงินสร้างบ้านแล้วรับโอปอกลับมานะคะน้องภูกันสู้ๆค่ะ เมื่อวานสงสารน้องร้องไห้ตามเลยค่ะ ดีใจที่บอสบิ๊ก support น้องนะคะ น้องเสียงดีนะ ให้งานให้เงินน้องได้เป็นทีมโตเกียวสักคนนะครับ บอสบิ๊กใจดีกับทุกคน อยากให้น้องได้รับโอกาสสร้างตัวเองให้เข้มแข็ง ยืนให้ได้ แล้วกลับไปแก้ไขชดเชยช่วงเวลาที่ร้ายๆกลับไปตามหาหัวใจ อ่า ชาวเน็ตทุกคนต่างเข้ามาให้กำลังใจน้องภูกันนะคะ และขอขอบคุณบอสบิ๊กด้วยค่ะ ที่รับน้องภูกัน แล้วก็ให้โอกาสน้องนะคะ เรามาฟังคอมเมนต์กันต่อค่ะ ซึ่งคอมเมนต์นะคะ หลังจากที่เพจโตเกียวโพสต์ลงเมื่อ แปด ชั่วโมงที่แล้วนะคะ ตอนนี้คอมเมนต์ หนึ่งจุดสี่ แล้วนะคะ หนึ่งจุดสี่ พันคอมเมนต์นะคะทุกคน เดี๋ยวทางแอดมินจะเลือกนะคะ คอมเมนต์มาเล่าให้ฟังนะคะ บอกว่าจากนี้ขอให้น้องพบเจอแต่สิ่งดีๆ ขอให้น้องมีชีวิตใหม่ที่ดีขึ้น ดีใจมากๆ ดีใจมากเลยค่ะ ดูแล้วร้องไห้จนตาบวม ดีใจแทนน้อง และคอมเมนต์นี้บอกว่า ถ้าพ่อบิ๊กให้โอกาสใครแล้วรีบคว้าไว้นะ โอกาสไม่มีให้กับใครง่ายๆ อย่าปล่อยให้มันหลุดลอยไป คนที่อยากเดินเข้าหาโอกาสยังมีอีกเยอะแยะมากมายก็ขอบคุณผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์และขอบคุณ เอฟ ซี นะคะที่มาให้กำลังใจน้อง ซึ่งล่าสุดนะคะ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ออกมาพูดแล้วค่ะ ว่าน้องติดต่อกลับมาแล้วติดต่อหาผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หรือบอสบิ๊กของเราแล้ว แต่สรุปว่าจะเป็นยังไงบอสบิ๊กจะช่วยยังไงจะรับเข้าค่ายโตเกียวมิวสิกไหม จะเป็นหนึ่งศิลปินในโตเกียวมิวสิกไหม รอฟังผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แถลงการอีกทีนึงนะคะทุกคน แค่รู้ว่าน้องได้ติดต่อกลับมาหาบอสบิ๊กแค่นี้ก็ใจฟูแล้วค่ะเนาะเพราะว่าทางบอสบิ๊กเนี่ยเป็นคนช่วยเหลือคนเป็นคนจิตใจดีค่ะ ค่ะทุกคนอุ้มก็มีข่าวสารมาอัปเดตให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันค่ะ ใครมีความคิดเห็นหรืออยากให้กำลังใจน้องภูกันก็สามารถคอมเมนต์ลงในใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ติดตามอุ้มยอดรักชาแนลอย่าลืมติดตามนะคะทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้อุ้มต้องขอลาไปก่อนคลิปหน้า แล้วพบกันใหม่ค่ะทุกคนสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ